สวัสดีครับพี่น้อง นี่คือสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ กิ่งตอนชำที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เรานำกิ่งตอนที่ผ่านการตอนแล้วออกออกรากสวยงามแล้วนะครับ นะฮะตามที่ท่านเห็นเนี่ยฮะเราตอนจากต้นพันธุ์ ออกรากสวยงามแล้ว นะฮะแล้ว เราก็นำมาตัดแต่งกิ่งนะครับให้สั้นลงนะครับให้สั้นลง แล้วก็นำไปชำนะครับ นำไปชำในถุงดำหรือใน ตะกร้าหรือใน ในถุงใหญ่ๆนะฮะ อาจจะเป็นกระถางพลาสติกก็ได้นะครับ หลังจาก นำไปชำเวลาผ่านไป เจ็ดถึงสิบ วันเขาก็จะเริ่มแตกยอดออกมานะครับ ยิ่งนานวันนะฮะยอดเขาก็จะออกมาแล้วก็ ใบก็จะใหญ่ขึ้น เรื่อยๆนะฮะเขาก็จะแข็งแรงนะครับ กิ่งตอนชำที่ได้มาตรฐานนั้นจะต้องผ่านการชำประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ ถึงจะพร้อมที่จะนำไปปลูกลงดินได้ อันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะฮะก็อำนวยความสะดวกให้พี่น้อง นะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะครับอยากได้กิ่งตอนชำ ทางสวนก็จะดำเนินการนะครับ ชำไว้ให้นะครับเมื่อถึงเวลาตามที่กำหนดเดือนครึ่งหรือสองเดือน เราก็ดูแลนะเลี้ยงให้ เมื่อพี่น้องพร้อมก็มารับไปปลูกกันเห็นไหมครับนี่เป็นอีกชุดหนึ่งที่ ชำ เจ็ดถึงสิบวันก็จะแตกออกมาแบบนี้ นะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะครับมาขอ กิ่งนะฮะกิ่งที่ไม่ผ่านการตอนนะฮะไปทดลองชำดูนะครับที่ไม่ผ่านการตอนและไม่ผ่านการออกรากเนี่ย ไปชำใส่ถุงดำหรือไปควบแน่น ก็ผลปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้น ผักหวานป่าที่จะ ออกรากนะฮะ ในถุงดำใหญ่หรือในกระถางนะครับจะต้องผ่านการตอนมาก่อนนะครับ การตอนก็ใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับเราจึงตัด มานะครับแล้วก็มาแต่งกิ่งให้สั้นลง พร้อมทั้งนำลงถุงดำใหญ่หรือว่ากระถางนะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะครับสั่งจองและให้ทางสวนได้เลี้ยงไว้ นะครับ เลี้ยงไว้จนกว่าพี่น้องจะว่างแล้วก็มารับไปทางนี้ทางสวนก็ยินดีนะครับโดยไม่ คิด ค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ เดือนครึ่งถึงสองเดือนพอได้ครบกำหนดแล้วพี่น้องก็จะมารับไปปลูก อันนี้เป็นสิ่งที่ทางสวนเราได้บริการพี่น้องนะครับ เห็นไหมครับเป็นพันยอดสีทองใบใหญ่ที่สวยงามนะครับนะนี่ฮะพอหลายๆวันเข้าใบเขาก็จะ ใหญ่แล้วก็เขียวเข้ม นะครับพร้อมที่จะ ลงดิน บางถุงนั้นรากทะลุนะฮะรากทะลุลงดินแล้วนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่สนใจนะฮะ ถ้าเราอยากได้และเรายังไม่พร้อมที่จะปลูกนะฮะเราก็จะชำไว้ให้นะครับ มา ตกลงกัน นะครับ มีหลายท่านเลยนะฮะที่ ต้องการนะครับ นี่ฮะ สวนของเรานะครับเป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ สำหรับกิ่งตอนชำชุดที่เห็นอยู่นี้นะฮะเรานำลงในกระถางพลาสติกซึ่ง ก้นกระถางนั้นมีรูนะฮะให้รากเขาลงดินได้เลยเวลาเราปลูก เราก็นำไปลงทั้งกระถางอันนี้เป็นไซส์พิเศษนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับที่พี่น้องได้สั่งกันไว้ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับบางท่านก็อยากได้ไซส์เล็กๆบางท่านก็อยากได้ต้นใหญ่ๆเราก็จะจัดให้เห็นไหมครับ ก็จะแตกออกมาแบบนี้นะฮะใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะฮะ เราตอนก่อนนะครับตอนจากต้นพันธุ์ก่อนแล้วก็นำมาชำในกระถางแบบนี้ตามที่ท่านเห็นนะครับ ชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่พี่น้องสั่งจองและก็ให้ทางสวนได้เลี้ยงไว้นะครับเดี๋ยวเวลาผ่านไปเดือนครึ่งถึงสองเดือน ก็จะมารับไปนะครับไปลงดินได้เลยนะครับ แต่ถ้าพี่น้องนำไปแล้วไม่พร้อมที่จะลงดินนะฮะพี่น้องก็นำไปอนุบาลไว้คือเอาไปตั้งไว้ที่บ้านก็ได้ นะครับแล้วรดน้ำตอนเช้าวันละครั้งพอชุ่มๆนะฮะเมื่อพร้อมถึงนำลงดินก็ได้นะครับอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่ทางสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี นะครับนำมา เล่า